ขุนขึ้นมาลูก ว่าเขาเราก็เลยว่า
ฝนจะตกแล้ว รถเสียอีกแล้ว เดินเอา รถเข็น
ไปลูกไปใส่นั่น
จ๋า
ให้ลูกไปใส่
ถ่ายรูปเล่นๆยายฝนตก ฝน
รถไฟละเขา
รถ รถเสีย
ฮะ
รถเสียเดินเอา
รถเจ้านะ
จ้ะ
เขามาต้นมา
แบตมันเสื่อมมั้ง
บ่ลองต้นมาบอก
ไม่ไม่มายาย
อยู่ใส่ อยู่กับน้องตาลบอก
ค่ะ
อยู่บนไหนน้องตาลอยู่
อยู่ลพบุรียาย
ฮะ
อยู่ลพบุรี
ลพบุรี เราก็อยู่สองคน
ค่ะ
ไปแล้วเขาไปใส่มือนี่
ไปโรงเรียน
โรงเรียนหนีบอก
ค่ะ ไป
ไปใกล้มาต้องหลับเนาะ
ฮะ
ไปใกล้แต่มาต้องไปหลับเนาะ
แม่นอยู่ยายเขายังตัวนังหน่อยยังรับผิดชอบตัวเองบ่ได้
เออ
อ่า
ยังหน่อย
ค่ะบ่อยากให้เขาโหนรถนะยาย
อืมที่เขาว่า
มันอันตรายเนาะ
อันตราย มาง่ายได้บ่ได้
ค่ะ
พ่อแม่อยู่บนไหนก็เห็นอยู่บนนั้น
ค่ะ
ใช่ลูกเปียเป็นหยังล่ะ
ถ่ายคิดฮอดเราอยากถ่ายเบิ่ง
ถ่ายเบิ่งบ่
จ้ะ
ยายแห่งหาปตา
ยายยายมีผักแป้นเหลือบ่ ผักแป้น
ยืดบ่
หลายบ่
บ่
หลายบ่
ได้แล้วเดี๋ยวจะบาท
เอาเอาสิบบาทก็พอ
ที่บาทนี่ที่บาทได้บาทไหนนี่แหละ
เอาต้นใหญ่ๆเอายาวๆหน่อยเด้อ
ก็จำมันยากแหละเนาะแต่แค่ที่มือนั้นปาดมาสามมัดอีกนั่นเอาอยู่
จ้าจ้า เอาสิบบาทก็พอเด้อ
เออ
ขอบคุณค่ะ เดินชม เนาะ <laughs> รถเสียจ้ะรถเสีย เดินไปซื้อกับข้าวนะจ๊ะ เดินไปซื้อกับข้าวเนาะ ทักทายเพื่อนบ้านด้วย เดินทักทายเพื่อนบ้าน ดูบรรยากาศไปด้วยเนาะ ดูดอกไม้ข้างทางด้วย เป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งนะคะ คุณยายไปนาละ ปั่นจักรยานไปนาละ โอ้ ต้นมะยมข้างทางด้วยนะ ต้นมะยมข้างทาง อ๋อ มาอยู่บ้านนี้สามสิบ สามสิบสามปีแล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชม